ไข่ดาวยั่วๆ น่ากินด้วยกันนะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สิพามาทอดไข่ดาวพี่น้อง ทอดไข่ดาวด้วยกระทะมินิ <laughs> ทอดด้วยกระทะมินิพี่น้อง มินิ มินิอีหลีเด้อพี่น้อง ราคาบ่จักบาทเลยคุณแม่ซื้อมา แล้วทอดไข่ดาวก็เต็มมินิพอดีเด้อพี่น้อง มาชมกันพี่น้อง มา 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 ว่าคุณแม่ทำอย่างไรพี่น้อง ไข่ดาวเพื่อสุขภาพ ใส่น้ำมันนิดเดียวพี่น้อง นิดเดียว ชมกันเลยจ้า วันนี้จะพาพี่น้องมาชมไข่ดาวพี่น้อง <laughs> คุณแม่เฮ็ดไข่ดาว ชมค่ะ ไข่ดาวคุณแม่สายสตรองจะเป็นอย่างไรพี่น้อง กระทะมินิพี่น้องเห็นบ่ อุ้ย <laughs> มันคือสูตรจังสั่นพี่น้อง คือสูตรจังพี่น้อง อุ้ย เสียวเมื่อกี้มันสอดแม่พี่น้อง มันสูดขึ้น คงจะไม่ระเบิดใส่หน้าคุณแม่นะพี่น้องนะ ถ้าใครไม่ชอบสุกเลยพี่น้อง ถ้าใครชอบสุกก็คือ มีน้ำมันพี่น้อง คุณแม่ใส่น้ำมันมะพร้าวไปนิดนึง เอาให้มันสุก ให้มันสุกขึ้นมาก่อนพี่น้อง คุณแม่จะหลบๆ ก่อนนะ เมื่อกี้มันปี๊ดใส่คุณแม่พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะเทนะพี่น้อง เอาสุกแค่นี้เนาะพอนะพี่น้อง สวยงามไหมพี่น้อง ถ้ามันไม่สุกก็ ลูกที่สองพี่น้อง มันมีน้ำมันเกียร์ๆ อยู่แล้ว ถ้ามันไม่พอเราก็เหยาะน้ำมันลงนิดนึงพี่น้อง ไข่ดาวคุณแม่ แต่แซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไอ้ช้อนมาให้ดู คุณแม่จะเอาช้อนแตะๆ ให้ดูพี่น้อง อุ้ย มันยังไม่สุกดีพี่น้อง เผื่อใครไม่ชอบเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาลงอีกทีหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะกลับพี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบสุกก็เอาพอเป็นยางมะตูมนี่พี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง เปิดไฟอ่อนๆ ขนาดนี้พี่น้อง อุ้ย มันอ่อนไป มันช้า พี่น้องเร่งขึ้นอีกนิดนึง ใส่ลงไปนิดนึงพี่น้อง ใส่ขอบๆ มันนี่นะพี่น้อง นิดนึง พอเป็นกระใส พอให้มันฟูนุ่มพี่น้อง คุณคอยดูนะ ตัวนี้คุณแม่จะกลับ เดี๋ยวมันสิคืออันเขาซื้อเลขบ่กลับนะพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะทำการกลับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ส่ายบ่ได้ตัวนี้ ส่ายมันก็สิกระเด็นใส่คุณแม่ คุณแม่จะลองกลับดูนะพี่น้อง แม่จะกลับให้ดูพี่น้อง อุ้ย หลุดไม้หลุดมือพี่น้อง โอ๊ย กระทะคุณแม่ก็เอียง เช็คกระเดะ อึ๊บ นี่พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เราอยากให้มันสุกเราก็กลับหน้ามันลง เดี๋ยวคุณแม่จะเอา พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไม่สุกอร่อย คุณแม่ก็จะ เห็นไหม เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไอ้นี่ลง กลับใส่อีกหน้าหนึ่งพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวคุณแม่จะเติมน้ำมันไปนิดนึงก็ได้ จะได้ความหอม กระทะมินิก็ดีคือกันเด้พี่น้อง กระทะมินิคุณแม่ พอแล้วพี่น้อง เห็นไหม สวยไหมพี่น้อง น่ากินมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะเดาะไข่ลงอีก ซื้อติดบ้านไว้นะคะพี่น้อง ซื้อติดบ้านไว้พี่น้องเอ้ย ยามเฮาอยากเฮ็ดกินแบบ ประหยัดน้ำมันอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็บ่ติดกระทะพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะกลับด้านให้ดูพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะกลับด้านให้ดู ด้านที่คุณแม่เอาลงเมื่อกี้ เอ้ย สวยบ่พี่น้อง สวยบ่พี่น้อง สวยงามอลองชอง กำลังดีเด้อพี่น้อง บ่สุกปานใดเด้อข้างในนี่ สวยไหมพี่น้อง สวยงามมาก วันนี้คนละใบพี่น้อง สามคนสามใบพี่น้อง สามคนเราสามใบค่ะ แม่จะเหยาะน้ำมันมะพร้าวลงไป แม่ใส่น้ำมันมะพร้าวนี่ละผัดพี่น้อง ใช้ผัดใช้เจียวไข่ ใส่มันแห้งสิ มันสิกระเด็นใส่เฮาพี่น้อง <laughs> งามบ่พี่น้อง วันนี้คุณแม่ก็มีต้มจืดด้วยเด้อพี่น้อง ต้มจืดฟักพี่น้อง ดูพี่น้อง น่ากินไหมพี่น้อง ต้มจืดหมูสับฟัก ใส่เห็ดหอมพี่น้อง ใส่เห็ดหอม ใส่อัน เห็ดหูหนูแห้งไหมพี่น้อง คุณแม่ก็มาแช่น้ำให้นิ่มเลยพี่น้อง ต้มจืดแซ่บๆ มื้อนี้พี่น้อง กับไข่ดาวยั่วๆ อีกพี่น้อง โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง แซ่บ แล้วคุณแม่จะกลับแล้วนะท่านผู้ชม แม่จะกลับแล้ว แซ่บนี่กลับก็ง่ายเลยพี่น้อง บ่ เราไม่ชอบสุกมาก เราก็กลับแป๊บเดียวพี่น้อง แม่ปิดแก๊สแล้ว สุกทุกอย่างแล้ว ต้มจืดก็สุก ไข่ดาวเราก็สุกพี่น้อง เดี๋ยวแม่จะหงายท้องให้ดู หงายท้องแล้วพี่น้อง ปิ้นท้องปิ้นไส้มาแอน สวยงามมากพี่น้อง สวยอีหลีเด้พี่น้อง โอ้ย งามงาม เดี๋ยวคุณแม่จะเทลงแล้วนะคะ จึ๊บ สวยบ่พี่น้อง <laughs> ไข่ดาวคุณแม่สวยงามอลองช่องพี่น้อง กินนำกันจ้า ไข่ดาวยั่วๆ น่ากินด้วยกันนะพี่น้อง เอ้ย แซ่บบ่พี่น้อง แซ่บ ประหยัดน้ำมันนำเด้อพี่น้อง ซื้อติดบ้านไว้ก็ได้เด้อพี่น้อง กระทะมินิพี่น้อง อ้าย <laughs> ใส่ดีแจ่มแจ๋วพี่น้อง สุขภาพไม่เปลืองน้ำมันพี่น้อง น้ำมันแพง เราต้องประหยัดน้ำมันพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง กับข้าวเราวันนี้พี่น้อง แซ่บๆ อันนี้ปลาร้าสับพี่ คุณแม่เฮ็ดเองเลยพี่น้อง คุณแม่ทำเอง ต้มจืดฟัก ไข่ดาว ข้าวเฮาผสมข้าวกล้องพี่น้อง แซ่บๆ ผักต้มพี่น้อง มามาพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณแม่นำแน่จ้า เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง กดกระดิ่งให้นำจ้า มื้อนี้ขอบคุณค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ